กูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ดีเฟนนี่ตัวแทงตัวไหนได้บ้างเว้ย
ติดไฟอ่ะมันจะทำให้คนอื่นที่ทำ damage ดูดเลือด
อ๋อ อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่อันติ
ข้างบนเหรอลอก้านะ
เอาก้าแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าคนอยู่ไหน้
วู
ไอ้มาเกา
เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตาย
รถฮอกรถฮอก รถฮอกบนวิ
เบสเยี่ยมกระโดดหนีกู แปมเข้าไป เฮ้ยวิโดวิโดระวัง
จะขึ้นมาบน
ระวังอย่าอยู่ที่เดิมบ่อยๆ
เฮ้ยวิโดโดน เบนซ์ถ้าจะเอาฮิวเรียกนะเฮียกูต้องคอยดูวิโดอีก
เฮ้ย
เอ้ยผมกดชิป
ไม่ทัน ลุกชุบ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 
ไอ้เจอลงมาทำไมอ่ะ
ผมกดชิปพี่ไม่
เฮ้ยเราท้องอยู่ข้างหลังยิงอยู่ นี่ไม่ใช่บางนี่ฮอกบัพติสบัพติสอยู่ข้างบน
มีมีฮันโซนะเห็นนะ
วิโดโผล่หน้ามาวิโดกูโหกูหิวไม่ได้ มันจะอยู่บนน่ะ เอาหน่อย
จะตายแล้ว
ยิงเองไม่
ผมก็ทำอะไรไม่ได้
ผมขึ้นไปไม่ได้พี่ผมขึ้นไปไม่ได้
นั่นแหละ โอ้ยสามวิสามวิจะชุบจะชุบจะชุบ
โอ้ ระวังนะระวังนะ
สุดแล้ว
พี่ลง
แต่วีโดมันไม่มีแรงกดเลยทีนี้มัน
วิโดไม่ได้เลยวิโดคือแบบมันฮิวยังให้ยังไม่ทัน
มันต้องหนึ่งช็อตหนึ่งวันวิดีโอ defense มันต้องหนึ่งช็อตหนึ่ง kill จริงๆ
อืม
หนึ่งชนหนึ่งคิวไม่ได้อะ
เออรถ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 เจนถอยไป
รถรถรถ
โอ้โหแล้ววิดีโออยู่ซะนี่เลย เจอลงไหม
ลงมาแล้วพี่
ข้างบน
ลากรถฮอก
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
อืม มาจากวันคิวซะเลย
ก้มเลย
ฮิวอยู่
ไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ย one shot one kill
วิโดมึงเปลี่ยนเลยนะกูฮิวไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ได้เลยวิโดไม่ได้เลยตายอย่างเดียวเลย ถอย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 เบนเบนถอยถอยถอย มันไม่มีใคร
ไม่ได้ถอยไม่ได้
มันไม่มีใคร
ไอ้เหี้ยเอ๋ยมันต้องเข้าอ่ะ
มันเข้าเข้าไปก็ตายเขาแทงไม่ยอมไม่อยู่ วิโดเปลี่ยนปะวะโอ้ไม่เปลี่ยนด้วย หายแล้ว
โอ้ my god
แม่ดีว่ะ
นาโนแล้ว
มาแล้ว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 
ไม่ทันนะเนี่ย
เอาไปที่ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
เออโซอยู่หลังโซอยู่หลัง
แต่แต่ แต่เราต้องถอยพี่มัน
หลังบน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 
มันอันนี้เร็วเออมันได้พอย
ขึ้นไปไม่ได้นะเรามีตัวหยุดโดดขึ้นไปได้แบบทำไมผมต้องโดดไป
วิโดวิโดอยู่ไหนวะวิโด เกสวย
ต้องถอยพี่
อันโซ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 
มันได้พอย
โอ้ย
อืม
ผมจะขึ้นไปข้างบน
มึงต้องระเบิดไง หมดแล้วเอาเลยรอมัน ฮิวอยู่ฮิวค้างเลยเนี่ย
พี่พี่พี่ถอยดีกว่าพี่พี่
อืม
มันมันได้พอยมันได้พอยไปแล้ว
อืมมันได้พอยไปแล้วแต่ว่าเราเราจะถอยกลับมาทันทีไม่ได้ต้องค่อย
เอาสู้นี้
ดึงเวลาไว้ประมาณนี้
สามนาทีเอาให้อยู่แค่
อันโซมันยิงคิวเลย
ตายตายบนตาย
ต้องเอาให้อยู่ในห้องนี้นะคือเรามี sniper คนหนึ่งมันยิงแต่แท้งไง
ล็อกล็อกอยู่บนล็อกอยู่บน อ้อมหลังแล้วล็อกอ้อมหลังแล้ว โอ้ยวีโดมันไม่ได้ อยู่บนห้องเนี่ยล็อกอยู่เนี่ย เบนเบนไม่มีใครอยู่ที่มึง
ให้ผมทำไง
กูโดนดึงกูโดนดึงข้างหลัง
ใครใครช่วยใครช่วยเบมหน่อย เกาะคู่
ไอ้เอือ
อุ๊บ
โอ้
ไม่ทันเลยเว้ย
ผมไม่ได้ฮิวเลยเมื่อกี้
กูชุบไอ้เจมอยู่ไง อยู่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 เจมไป
ครับพี่
สลับเอาสลับ สลับไอ้นี่ดีเจอ
ครับพี่อะไร
สลับท่าดีๆ
อ่า
ลบ
อะไรบักปิ๊กปิ๊กบนอ่ะ
ไปจุดข้างบน เอาเลย
เอาให้แทงอยู่ไม่ได้เลย
เอา
อ่า
นั่นแหละ
รอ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 แป๊บ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยวิโด
เฮ้ยมัน
อุ้ย
ตามไปบัตติ
โอ้ยของหลังก็มาอีกที่มันมาข้างบนข้างหลังเต็มหมดเลย ตอนนั้นไปวีโด ยังไม่สึกไปห้องนู้นเลยกูอยู่ห้องนี้
ผมผมผมกลัว
ไม่มีทุกคนไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้เหรอที่เห็นเห็นว่าทุกคนใครอยู่ไหนมั้ง
เห็นสิ
แล้วทำไมวิ่งหนี healer กัน
อืมที่ผมผมโดนไอ้ไอ้วิดีโอได้แล้วก็ไอ้นั้นไล่ผมเลือดเลยห้าสิบ จบ
โอ้ย วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
จบไม่ได้
งั้นแกไปตายฟรีแล้วแกเกิดช้ามันจะดันได้ วิโดลองวิโดด้วยฮันโซกับวิโดเลย มันโดนพร้อมกันมันก็ฮิวไม่ทัน
งั้นกูไปไหน
เอ้ยไปหนึ่งตัว
มาผมมาเลย
เอาเลย
ตัว
โอ้ยขอฮิวหน่อยโอ้
มึงอยู่ไหนล่ะ
เห็นข้างบนเปล่า ไม่มีไง ต้องเอ้ยเห็น
ก็บอกว่าเรียก
ผมก็ต้องเปลี่ยนแต่ถึงก็แบบ
ไม่มีใครมาเฮ้ย
ออกมาออกมา อันโซนอยู่ขึ้นไปเลยเพชร ข้างบนขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมันยิงกูอยู่เนี่ย
ตายตายตาย
พ่อหน่อย
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่มาแล้ว เอามันจะตายแล้วทีเดียว
เอ้ยอะไรยังอ่ะ เฮ้ยบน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 หัว
ไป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 
เกิดระวังนะมันเป็น
Heroes never die.
กดทำไมอะติ
อ้าวมันนึกว่าหมดแล้วนึกว่ายังมีคนอยู่
กดแล้ว อ่าเข้า
ผมเอาเอามาแก้เนี่ย Windows กับไอ้เนี่ย
อีกห้าสิบวิอ่ะ
Windows กับไอ้
ระวัง sniper ถ้าแกจะนั่นแหละแกถ้าแกจะโดดแกต้องโดดไปเอาวีโดเลย
ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะพิวให้
ผม ผมรอจังหวะมันมันอ้อมนะพี่
อุ้ย บนวีโด เจมเอา โอ้ยมันอยู่ตรงห้องอยู่ตรงห้อง
เฮ้ยไอเสือกลับไปน้ำไอเสือโดนทำไมเอ้ย
เจมกระโดดไปไหนวะ มันอยู่ตรงห้องเอามัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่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 
เดี๋ยวทันอยู่ทันอยู่ไม่เป็นไร
ไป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 
ทันอยู่
โดดไปไหนวะกูนึกว่าเห็นอะไรอยู่นี่หมดเลยอยู่ในห้องเนี้ย
เห็นเห็นจังหวะไอ้วัคซีนมันโดนกับดักแล้วผมก็ดู
ระวังวิโดวิโดวิโดเบนเบนเบนไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรผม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 ทำ damage เรื่อยๆอยู่หิวเถอะ
เจ๊ตายมันต้องออกไปนะ มาห้องนี้มันเหมือนเดิมปะวะ ไม่ใช่นี่หว่าโอเค
เยี่ยม
ไปละ โอเค
เรียบร้อย
No one can hide from my sight.
สวาวุ่นเลย
วีโดแม่งกด healing healing รัวๆเลย กูต้องมองหน้าก่อนเนี่ย
มันมันแย่ตรงนี้ยิงยิงซ้ายก่อนนะแบบเดียวๆเลยนะ อ่าโอเคลองดูลองดู คือมันเป็น Roadhog อ่ะมึงไม่น่าจะ มึงไม่น่าจะมึงไม่น่าจะตายหาได้เพราะว่า Roadhog มันน่าจะเป้าใหญ่ ผมจะขึ้นไปข้างบนดูพี่เอ็มไม่ต้องตามถ้าถ้าผมตามต้องตามนะ
แต่เลย
โอเคโอเค
เอาไม่เห็นว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
วิโด
อะไร
โอ้โหนัดเดียวล่วง
เนี่ยวิดีโอจริงไอ้สัสของเราแม่งอะไร เอ้ยยิงแล้วเว้ย ออกไปฮะ
อุ้ยวิโดตัวเยอะ
โดนหรอก
ต้องมีคนไปไล่วิโดให้ได้ ยิงมัน นั่นแหละสวย
ตายตายตาย
ยังมาตายแล้วข้างบนข้างบน โดอยู่ข้างบนอยู่
ต้องตามไม่ต้องตามอยู่กับแทงไว้อยู่กับแทงไว้
เฮ้ยเซต้าระวังระวังระวังอืม
เอาแล้ววิดีโอเราก็โดนอีก
ต้องขึ้นไปข้างบนกันหน่อยนะเพราะโดนโดนกดดันอยู่ข้างล่าง ไอ้อาร์ตท้ายมาแล้วระวัง แต่มันจะคุมคุมอยู่ข้างบนไหนพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่าบน โอ้ยลงมาแล้วปาติดลงมาแล้วข้างหลังเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงแล้ว
เยื่อ
เพื่อวิดีโอเรากูโดนตลอดเลย
อืม ทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อย่าทำได้อยู่ได้อยู่เออ
Personne n'échappe à mon regard.
ยิ่งมันเป็น Reinhardt ยิ่งเป็น Reinhardt มันไม่ต้องกลัวนะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อย effective หรอก
ใช่ไหม
หลัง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 โอ้ยอืม สังเกตแล้วประจำอ่ะ
ผมก็ผมจับสองตัวผมเมื่อกี้เล็งบักติดกับไอ้โดนฮอกแต่ก็ไป
ตัวท็อปไอ้พี่โดอยู่ข้างบน
แต่มันได้ตัวเดียวกูเลยแบบอ่ะ กดไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
เอ้ยด้านบน
อืม
อืมถ้าจะให้จะใช้ให้ดีอ่ะมึงพุ่งเข้าไปก่อน
ใช่ใช่
อ้อมหลังเลยรถท็อกอ่ะ
พี่ผมพุ่งแล้วมัน
เว้นระวังนะ
บักติดอยู่บน กับไอ้โซเจน
เดินไปเลยเดินไปเลยครับไม่ถึงแค่เดินไปเลย
เว้นโผล่หน้าต่างมานะเว้ย
โอ้ย ไม่เป็นไรดันไปดิ
Heroes never die.
ตายตายโดนฮอกตาย
เตรียมเข้าไปทำอะไรนั้น
ไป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 
โอเค
วิโดแค่วิโดแค่วิโด
ไปไหนไปไหนถึงก็พอแล้ว
เดี๋ยววิโดข้างบน
เดินไปอยู่หาไม่เจอตายยังโอเค
ตายละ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  เสียท่าลึกไป ยิว
เฮ้ย
เตรียมอยู่กับเต๋อไว้เต๋อต้องการเต๋อต้องการไปอยู่ก็
อยู่อยู่ โอ้โหบัตติสมันยิงกูกลางอากาศเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ไหม
อืม
คือก็มันแบบเป้านิ่งอีกแล้วมาแบบ
เออ
controller อีกแล้ว
ก็อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ป๊อปอาจจะไม่ใช่คนเดิมแหละแต่ว่า
แต่ทำไมบักตี้มันมั่นใจจะจะจัดเลย มั่นใจในการยิงจัด
มั่นใจมั่นใจ อ่ะ เอาเลย อ่ะไปอยู่อยู่
เข้าไปเข้าไป
ก็ไป
แม่งเอ๋ยไม่เข้า
ที่ผ่านแล้วเจ็บ กะแล้วมันต้องอันติใส่ถ้าที่แค่ ไม่อันติแน่ๆและหนีไม่ได้
โอ้มันยังจะมันยังจะวีดีโออยู่อีกเหรอวะ ปิงให้ด้วยว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อุ้ย
บักตี้อยู่บนเพื่อ
อ่า
เอ้ยอืม ลุก อัพติดเห็นไหมน่ะ
ลบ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 
หลบอยู่หลบอยู่ โอ้ยโอ้โห มึงยังจะเอาอีก
อ๋อจะตายตาย
เดี๋ยวเหลือเหลือขีดเดียวเองเดินเข้าไปเดินเข้าไปเจอจะออกจากนั้นเดินออกจากนั้นเดินไป
เดี๋ยวช่วยเบนช่วยเบนช่วยเบน ไปเอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ย
ตาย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 
กูฮิวอยู่นั่นแหละ ร้องไปแล้วกันนะ
เฮ้ย
รับติดแม่งแบบแม่งไม่ไม่อยู่เพื่อนมันมันมันไล่ข้างหลัง
หมื่นเลยอ่ะ
มั่นใจมาก ใหญ่ตัวเนี้ย
อ่า
มันเล่นเป็น ดี พี เอส
นก
เห็นป่ะไม่ใช่ไม่ใช่เมาส์นะเว้ยเนี่ยคีย์บอร์ดไอ้ controller นะเนี่ยจอยเนี่ย
อืมจริงว่ะ
จอยจอย
จอยจอยจอยกูสังเกตนานแล้ว
จริงอันนี้จริงเลย จริงอันนี้จริงเลย report เลย report เลย
อ่า นี่ขนาดใช้
โอ้โหจริงเลย
Aim Assist นะเนี่ย
โอ้โห
สังเกตได้ชัดๆหลายคนเลยที่ยิงแบบว่ามันยิงแม่นจังว่าพอดูอ๋อมึงใช้
ก็แบบ
controller ชัดๆขยับอย่างนี้
บอกโอ้ว้าว อะไรกันนะ
โอ้ว้าว โอ้โห
แพลตินัม